สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้มาพบกับงานแรกครับ เป็นงานขาวดำครับ เครื่องเสียงประมาณนี้ครับ งานแรกของปีครับ บรรยากาศงาน ชุด มาชมชุดตู้ลำโพงครับ เป็นเบสสี่ใบ กลางสี่ใบครับ ชมบรรยากาศ ชมไฟนะครับ ไฟก็จะประมาณนี้ครับ หกหลักครับ ประมาณนี้ ชมหน้างานกันครับ ประมาณนี้ครับ ไฟก็จะไปถึงนู้นนะครับ ไกลๆ นู้น ประมาณ 100 เมตร ลง 100 เมตรครับ นู้น ไกลมากเลย บรรยากาศประมาณนี้ เสียงบ้านๆ กลางฮอนสองตัว ฮอนเล็ก ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ